เพราะฉะนั้นก็ตอนแรกก็คิดว่าจะร้อนเหมือนกันครับเพราะด้วยความที่บ้านเราไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็พอไปจำได้เลยว่ามันประมาณ16องศาแต่ว่าไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวไปเลยก็ทำให้ป่วยเนี่ยนะครับ อะไรนะ เล่าเรื่องหลานเหรอครับอ๋อ คือ เรื่องมีอยู่ว่าคือไม่ โหนี่หันไปหายายบอกว่าโหนี่แก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย อายุ13จริงเหรอ โอ้โห เลิศมากมันมีเด็กนะ มัดจุกมันตอนไหนนะครับ ตอนซ้อมบาส ผมมันแข็งแล้วอะไรไม่น่าพัดได้ สตาร์ลิมปิกใช่ไหม โอ้โห
วันนี้
จำได้เลยว่าตอนที่ไปซ้อมสตาร์ลิมปิกคือตอนแรกอ่ะคุยกันว่าเราจะเล่นกันขำๆอยากให้ทุกคนรอดูพี่นิวนะครับ พี่นิววี่ครับผมอยู่สีดำแต่ว่าคนนั้นเขาคือเลิศสุดๆครับผมรอดูเลย รอดูเชื่อผมรอดูพี่นิว เขานี่ความสามารถเขาคือครบมาก รอดูรอดู Thank you. Love you too. อืม
53ครับผม
เอาไปแม่ดูด้วย ไปครับ ไม่ถูกแล้วเก็บที่ผมเหรอโอ้โห เช็คบิลมาเช็คบิลมา อะไรนะ M5 โอ้โหอยากจริงแล้วอยากได้เองมากกว่านะ เนี่ยบอกเดี๋ยวซื้อ M5 ให้นี่ซื้อพอร์ตให้อ่ะ เดี๋ยวบอกปูวินว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวซื้อ M5 ให้ได้นะแต่ขอพอร์ตคืนนะ เดี๋ยววันเกิดคุณผมซื้อ M5 ให้แต่วันเกิดผมคุณซื้อพอร์ตให้ออกมา ดูหมาทำยังไงครับ
ดูอย่างนี้
อืม
บล็อกแบ็คบล็อกแบ็คด้วย
ภูหมาเท่ครับ ทีละคนครับทีละคน หมาบอกแบ็กบอกแบ็ก
เสร็จแล้วครับ
มีคอกี่ข้างมีคอยัน
ไม่เสียแล้วเหรอ
หล่อมาก
ครับขอแบบผมนะครับ ผมไม่ชอบ
<laughs>